ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้นะครับมาเจาะน้ำบาดาลนะครับเจาะไปหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะมื้อนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรครับได้น้ำแค่นิดเดียวนะครับ น้ำบ่หลายนะครับ น้ำประมาณสองคิวนะครับ ถือว่ามื้อนี้ก็ภารกิจบ่สำเร็จนะครับเจาะน้ำ เจาะไป หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับได้น้ำแค่นี้แหละครับ <laughs> ครับอันนี้แหละครับคือ บางที่นะครับมันก็ผิดพลาดได้นะครับเฮาเจาะน้ำก็บ่แม่นว่า จะได้น้ำทุกบ่อนะครับ มื้อนี้เฮาเจาะไปตั้งหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับค่ำเลยพอดีนะครับค่ำแล้วมื้อนี้นะครับ มากับสายแล้วนะครับมาเดินทางมาไกลพอสมควร มาเจาะอีกร้อยร้อยกว่าเมตรนะครับบ่ได้น้ำเลยนะครับ ได้น้ำแค่ประมาณสองคิว สองพันลิตรต่อชั่วโมง ครับถ้า ครับ ถ้าสนใจยังไงนะครับอยากให้เฮาไปเจาะน้ำบาดาลให้ก็ ก็โทรมานะครับถ้าบ่ได้น้ำแบบนี้เฮาก็บ่ได้คิดเงินนะครับบ่ได้คิดเงินลูกค้า อันนี้มันน้ำหน่อยเกินไปเฮาก็บ่ได้คิดเงินนำนะครับเนาะ สำหรับนะผู้ใดที่อยากเจาะน้ำบาดาลนะครับก็ติดต่อมาทางทีมงานของเฮาได้นะครับเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง หก สาม หนึ่ง หนึ่ง แปดและศูนย์ แปด ห้า เก้า สอง หก หก สาม สี่ เก้านะครับ มีน้ำก็บอกว่ามีนะครับบ่มีก็บอกว่าบ่มีนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาสั้นๆแค่นี้ครับผมก็ถือว่าภารกิจเฮาบ่สำเร็จนะครับ อันนี้เป็นการสุดท้ายแล้วนะครับถ้าสุดการนี้แล้วยังบ่มีน้ำก็ เฮาจะพอแค่นี้นะครับเพราะว่ามันก็ค่ำแล้ว มันก็ถ้าจะเอาใส่มันก็พอใส่อยู่นะครับแต่ว่าอันนี้ลูกค้าที่เฮ็ดเกษตรนะครับ สุดพังนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบเมตรแล้วครับ บ่อนี่บ่ได้กะเอาบ่อไหมครับบ่เป็นหยังนะครับเป็นกะผิดพลาดได้นะครับจอบ่มีผู้ใดเจาะน้ำได้ทุกบ่อนะครับบอกเลยนะครับว่า บ่มีผู้ใดเจาะได้ทุกบ่อครับ อย่างทีมงานเฮาก็พลาดคือกันนะพลาดเรื่อยคือกันนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าพอแค่นี้แล้วกันครับผมถ้า คงสิบ่ได้แล้วล่ะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ